บรรยากาศริมโขงตอนคืนตอนนี้ เราอยู่หน้าโรงแรม อะไรวะ ชื่อโรงแรมเจ้าของจำไม่ได้ อืม โอ้มองไม่เห็นความดำมืด ตรงนี้คือ ชีบ ทางนู้นคือฝั่งเมืองท่าแขกเมืองลาวนะครับผม ดูมืดจิ๊บแต่เสียงเพลงมา คนมาออกกำลังกายแต่เสียงเพลงมาลอยมาตลอดเนี่ย นี่บรรยากาศริมโขง หาเดินดูก่อน เป็นยังไง ริมโขงเมือง นครพนม บรรยากาศ ดู โอ้ ริมโขงฝั่งโรงแรมทางนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ โรงแรมต่างๆเรื่องมาเนี่ย เยอะเลยริมโขง เราลองดูไปเดินสุดไปหน่อยว่ามีอะไรมั่ง แต่ตอนนี้ก็อาจไม่มีอะไรมั้งเนี่ย มืดมองไม่เห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเดินดูมาอีกทีหนึ่ง ออกกำลังกายเดิน มีไหมถังขยะไม่มีเก็บไว้นี่ก่อนเดี๋ยวกลับมา เดินดู มีอะไรน้อริมโขง ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งเมืองท่าแขก ว้าบรรยากาศตอนคืนมีรถให้เช่าไว้มอจักรยานมอไซค์ จักรยานไฟฟ้าสี่สิบบาท ไอ้ยะโอ้โหแถวนี้ โอ้ เราเดินมาบรรยากาศริมโขง เดินมาไกลมากแล้ว จากฝั่งโน้นก็ฝั่งลาวนี่น้ำโขง เห็นมืดๆคือน้ำโขง อืม อ่ะตอนแสดงว่าตอนเย็นเนี่ยมีร้านอาหาร โอ้มีให้ เช่า มอไซค์หลายร้านตัวเนี่ยทำมานั่งกินแถวนี้ โอ้ โอ้โหเด็ก ออกกำลังกายกัน เผ่าไทย กระเซ็งโอ้เชี่ยมี โอ้ มีละ ตอน แต่ไม่น่าน่าแก่ครับแต่ละเพิ่โอ้นี่ครับมีมอ จักรยานสามล้อ ให้เช่า โอ้โห โอ้ บรรยากาศ ริมโขง ของเมือง นครพนมตอนคืน เป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้อากาศก็ เย็นพอสมควรหน่อย เป็นตาสมควรมาเดินเล่น เออ มีหลายที่ ตอนกลางวันก็จะเป็นบ้านไม้ หน่อยหนึ่งไหมเนี่ย ให้คนมาเดิน ถ่ายรูปหรือไงวะเนี่ยไม่เคยมาโซนนี้ ฟอร์จูนวิวโขง อืม ไล่คุณเตือนใจ อาชะแสดงว่าเป็นให้ คนมาเช่า เราเดินไปสุดก่อน โอ้เด็ก แสดงว่าแถวนี้ โซนนี้ให้คนเช่า คนมานั่งกินกัน จะเป็นซุ้มของแต่ละอำเภอให้คนมาเช่าของนครพนม แต่คงไม่ใช่คนพื้นถิ่นที่ คงคนมาทำธุรกิจแถวนี้แหละครับผม เห็นไหม สีสงครามนาแกเป็นเครื่องท่าพนมของเป็นเครื่องของ เป็นโซนของ เป็นจังหวัดของเอ้ยอำเภอของ เมือง นครพนม จากโซนแถวนี้ก็จะเป็นวิว ติดน้ำโขง ฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองท่าแขก ครับโรงแรม โซนต่อกลางวันก็จะเป็นอย่างเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ปั่นมอเตอร์ไซค์เอ๊ะปั่นจักรยาน มาให้ ชมบรรยากาศดูว่าเป็นยังไง ดู โอ้โหเราเดินดูสุด เดินน่าจะประกัน กิโลสองกิโลได้แล้วล่ะถูกประมาณนี้ เหนื่อยเหมือนกันหอบแหกๆผสมกับเมา คนเดินดู วัยรุ่น เฮ้ย มันนี่อย่างเนี้ยใน แพน้ำ อืม ฟอร์จูนวิวโขงนี่ก็จะถึงสุดละว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู เราไม่เคยมา มี ที่ใส่ รูปเป็นบ้านเรือนเก่าๆมีที่ถ่ายรูปเยอะฝั่งนู้น แต่เราเดินติดริมโขง โอ้เรือนแพ นี่พังแล้ว เห็นไหม ไม่น่าเห็นหรอกมืด กล้องไม่ดี โคกหนองนาโมเดลนครพนม ป่าเต็ม ก็ยังเดินเร็วกูว่าเดินเร็วกูเดินเร็วแล้วเดินเร็วกว่าเราอีก โรงแรม แรกๆของนครพนม ฟอร์จูนวิวโขง พัน สามร้อยพันสี่ร้อย แต่ก็ไม่แน่ใจว่า วันเสาร์อาทิตย์จะราคาแพงกว่านี้ไหม อืม อืม เราจะเดินจนสุดนะครับ ฟอร์จูนอยู่คงไม่น่าแต่ก็ไม่น่ามีทางลงน่าจะลงทางนั้นได้คนเดียว อากาศก็ เย็นเป็นใจหน่อยหนึ่ง อากาศก็ เย็นสบาย เพราะ โอ้ ปลายฝนต้นหนาวเนาะมันก็เลยเย็น แต่หน้าร้อนก็น่าจะร้อนเหมือนกัน น้ำก็เยอะเหมือนกันเนาะ โอ้เด็กเล่น ครับผม โอ้เด็ก โอ้แสดงว่าเสร็จนี่ มีสุดด้านนี้ขึ้นลงตรงนั้นได้อย่างเดียว ริม โอ้เด็ก เขาเรียกว่าอะไรล่ะเล่นสเก็ตบอร์ดกัน โอ้ ทำลานไว้สำหรับเล่นโดยตรงเลยเนี่ยตรงนี้ อืม ไอ้ยะ โอ้ เด็กเยอะจังเนี่ยโอ้ มีทางขึ้นทาง ลานขึ้น ฝั่งนี้ละ อาชีพเครื่องสร้าง อนาคตทำนับบ่ ครับผม ขณะนี้เราถึงแล้ว เด็กเล่นกัน วอล์กเดินมาถึงขนาดนี้เกือบ ถึงริม ถึงฝั่ง เขต พญาศรีสัตนคราชแล้วครับผม โอ้โห ไป ไม่มีแล้วเดิน เดินดูสุดตรงนี้ก่อนว่าเป็นยังไงมั่ง แล้วเราจะเดินกลับ เฮ้ยเดินเหนื่อยเหมือนกันตัวเนี่ย ริมโขงตอนกลางคืนเป็นยังไง ดูสุดตรงนี้ว่าเป็นยังไงมั่ง ที่เขาทำมา แสดงว่าลงได้ตรงนั้นตรงเดียว โอ้ยเมื่อย แก่แล้วเหรอเนี่ย เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อย สุดแล้ว อันนี้ก็จะขึ้นไปริมโขงอีกฟากหนึ่ง โอ้สุดริมโขง แสงไฟไม่ค่อยหนีไม่สว่าง มุมครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปก่อนครับผม มีบอกมีโคกหนองนาโมเดล โอ้ โอ้ดูบรรยากาศกลางคืน มา โอ้มีที่ชาร์จ แบตเตอรี่ให้พร้อมด้วยเว้ยแถวนี้ริมโขง โอ้โห นี่ครับผม แต่ละล็อต สองเสามีที่ชาร์จริม ชาร์จแบตเตอรี่มือถือให้ด้วยปะ บริการดีเว้ย นี่ครับผม จะเป็น ไม่เห็นเนาะ จะเป็นบ้านเก่าๆทรงไทย แต่เขาเขียนไว้ของแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอนู่นอำเภอนี้ของอำเภอ ของจังหวัดนครพนมนี่อำเภอ บ้านแพงโอ้โห แต่ก็มีคนเฝ้าคนนั่นอยู่ ทำธุรกิจทำขายของกัน แต่ละคนแล้วแต่ให้ใครมาเช่ามั้งเนี่ย บรรยากาศ กลางคืน โอ้ไอ้นี่เจงกระบอแล้วบอไม่มีคนมาเช่า ฮักโพนสว พันดี นี่อำเภอโพนสวรรค์ สงสัยไม่มีคนมาเช่าต่อทำต่อ ก็เลยเจ๊งกระโบะ มีคนเฝ้า น่าจะทำเขาก็คงจะทำเป็นร้านอาหาร แต่ก็มีอยู่ บางที่ก็ยังพอทำอยู่แต่คนไม่เดินมา มันต้อง โอ้ยยะ โอ้ มีให้เช่า จักร จักรยานไฟฟ้าครับผมขี่รอบริม แลบรอบริมโขง กลับไปกลับมากัน แต่เคยมีรถ เข้ามาได้นี่หว่า เฮือนไทยลาวนาทม เสร็จ เขาเปิดกลางวันบ่หรือจังใด ให้เช่า ขายของให้อยู่กินหรือจังใด เฮือนไทย นาว่า ฮอดแล้วนาว่า ก็จะเหมือนขอนแก่นละมั้งเฮือนไทยที่ทำมา กลางสารกลางมาทำใครจะอยู่มามาสนใจไหมนะ ไรคุณตื่นใจ สีสงคราม ปฏิโห ครับผมเหือนไทยยอ อ่าครับผม แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้ พวกเขามาจาก เช่าพื้นที่อยู่มั้งเนี่ย โอ้ ปะโท ดีปะนันบ่โอ้ ปะโท มีครับผม เขามีให้ เปิดให้ ชาร์จไฟแต่ละจุดชาร์จ นี่เป็นร้านร้านขายของก็เลยไม่มีคนขายของก็เลย พวกเด็กน้อยมาหาเช่าชาร์จมือถือกัน ไอ้ยะโอ้โห มาเป็นจุดเป็นจุด เด้อ ปะโท บรรยากาศ โอ้มีการ เครื่องดื่มกาแฟโอ้กาแฟมาตอนนี้ ร้านเช่า ไทยกัน เรื่องคาเฟ่ โห น่าจะ ขาย โอ้ โอ้มี มอไซค์ให้ ละ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆทางนี้ ตามไทยกันเลยโอ้ โอ้แปดถึงสองทุ่ม เจ็ด แปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม โอ้ก็เป็นตลอดให้เป็นแต่อยู่ไหมเนี่ยตอนเช้ากลางวันเนี่ย โอ้โห ทางนี้ โอ้มีคนนอนโอ้ กางเต็นท์ คือไม่นอนทางไหนเนาะ แต่ก็น่าจะประมาณนั้นละ ไม่ใช่หรอกเขาก็แต่ก่อนน่าจะมีเป็นคน ชั่วโมงละสี่สิบหกถึงยี่สิบ หกโอเพนหกถึงยี่สิบ แสบจมูก
กินเล่นได้นะครับพี่
ครับผม โอ้มีคนเช่า ที่นี่ <laughs> โอ้ เดินบรรยากาศ ชนเผ่าไทยแสก บ้านชนเผ่าไทยแสกอำเภอเมือง โอ้ นี่แหละเรือมาเย็นนี้เห็น น่าจะลำนี้ละมั้งไป แล่นชายโขง บรรยากาศ นะเดินทาง เข้าโรงแรมพักดีกว่า เพราะเดินมาไกลมากเมื่อย โอ้โห เดิน เดินชม แต่ก็ดูมีชายโขงมีไฟให้ตลอดทางอยู่ ขาดเป็นบางดวงแต่ก็ดีละ ประหยัดไฟ เมื่อย เดินมาแค่นี้ก็เมื่อยแล้วไว้ โรงแรมฟอร์จูนที่สอง ยังเหลืออีก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เด็กมามั่วสุม